สวัสดีนักลงทุนครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตสถานการณ์ประจำรอบบ่ายวันนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ การรายงานข่าวสารในครั้งนี้เราก็ได้รับการสนับสนุนจากทางโบรกเกอร์ WeTrade นะครับ เป็นโบรกเกอร์ที่มาจากประเทศอังกฤษ ใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มปิด วี ไอ พี ฟรีๆนะครับ เพียงแค่เปิดบัญชีกับ WeTrade เท่านั้น แล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนี้มาได้เลยนะครับผม สวัสดีนักลงทุนครับ ก่อนที่เราจะไปอัปเดตสถานการณ์ทองคำกันเนี่ย ผมมีในส่วนของตัวรายละเอียดข้อตกลงที่ทางทำเนียบขาวได้ออกมาประกาศไว้ในช่วงของคืนที่ผ่านมานะครับ ทุกท่านเดี๋ยวเราจะนำมาเล่าสู่กันฟังโดยข้อตกลงดังกล่าวที่เป็นการเจรจากันระหว่างทางพรรคเดโมแครตแล้วก็รีพับลิกันเนี่ยเขาได้ตั้งชื่อตรงนี้ไว้นะครับว่าเป็น Bipartisan Infrastructure Framework ครับ โดยในส่วนของตัวรายละเอียดต่างๆเนี่ยจะมีดังนี้หนึ่งคือการจัดสรรงบประมาณ สามจุดหนึ่งสอง แสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์ให้กับโครงการด้านการขนส่ง โดยในจำนวนนี้จะมีการจัดสรรเงิน หนึ่งจุดศูนย์เก้า แสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์เพื่อลงทุนในการสร้างถนน สะพานและโครงการอื่นๆ ขณะเดียวกันจะจัดสรรเงิน หกจุดหก หมื่นล้าน ยู เอส ดอลลาร์เพื่อลงทุนในโครงการสร้างทางรถไฟสำหรับการโดยสารและการขนส่ง และอีก สี่จุดเก้า หมื่นล้านดอลลาร์สำหรับโครงการการขนส่งมวลชน สอง จะจัดสรรเงิน หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์เข้าสู่โครงการสาธารณูปโภคสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า รวมทั้งรถโดยสารไฟฟ้าและการขนส่งด้วยระบบไฟฟ้า อย่างไรก็ดีครับ ตัวเลขดังกล่าวยังคงน้อยกว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนได้นำเสนอไปในช่วงแรก สาม การจัดสรรเงิน สองจุดหกหก แสนล้าน ยู เอส ดอลลาร์เข้าสู่โครงการสาธารณูปโภคที่ไม่เกี่ยวข้องกับการขนส่ง สี่ จัดสรรเงิน เจ็ดจุดสาม หมื่นล้าน ยู เอส ดอลลาร์สำหรับโครงการพลังงาน หกจุดห้า หมื่นล้าน ยู เอส ดอลลาร์สำหรับโครงการบรอดแบนด์และ ห้าจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์สำหรับโครงการน้ำประปา ประธานาธิบดีโจไบเดนได้แถลงข่าวที่ทำเนียบขาวในภายหลังเสร็จสิ้นการประชุมร่วมกับบรรดาวุฒิสมาชิกสหรัฐกล่าวว่าผมรู้สึกยินดีที่จะแจ้งให้ทราบว่าวุฒิสมาชิกของทั้งสองพรรคซึ่งได้แก่วุฒิสมาชิกจากเดโมแครตห้าท่านและวุฒิสมาชิกจากรีพับลิกันห้าท่านได้ทำงานร่วมกันและผลักดันจนเกิดข้อตกลงที่จะช่วยสร้างงานหลายล้านตำแหน่งในสหรัฐและจะช่วยให้โครงสร้างพื้นฐานของเรามีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนี่คือสิ่งที่ประธานาธิบดีโจไบเดนได้กล่าวไว้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นรายละเอียดทั้งหมดครับทีนี้กระผมได้รับข่าวนะครับเกี่ยวกับทิศทางราคาทองคำในระยะสั้นมาครับทุกท่านจากสำนักข่าว InfoQuest นะครับมีการรายงานมาว่านางสาวทิพานววัฒนทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท วาย แอล จี Bullion and Futures จำกัดได้ออกมาเปิดเผยว่าราคาทองคำตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการปรับตัวลดลงค่อนข้างมากซึ่งปัจจัยหลังที่กดดันตลาดทองคำเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากกรณีที่ธนาคารกลางสหรัฐอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าคาดแม้ว่าจะไม่ปรับขึ้นในเร็วๆนี้ก็ตามโดยที่นายเจอโรม พาวเวลประธานเฟดกล่าวว่าเฟดจะไม่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพียงเพราะ มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเพียงอย่างเดียวแต่จะพิจารณาความสมดุลจากหลายปัจจัยเพราะแม้ว่าเงินเฟ้อจะเพิ่มขึ้นแต่ตลาดแรงงานก็ยังเป็นปัจจัยที่ต้องให้น้ำหนักเพราะตลาดแรงงานยังฟื้นตัวไม่สม่ำเสมอทั้งนี้ในระยะสั้นๆราคาทองมีสัญญาณการแกว่งตัวลดลงโดยที่ปัจจัยทางเทคนิคราคายังมีโอกาสฟื้นได้หากสามารถกลับขึ้นไปยืนเหนือแนวต้านแรกที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์หรือราวๆประมาณ สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำโดยมีแนวต้านต่อไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ หากทองคำผ่านได้นะครับก็อาจจะเริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากสามารถกลับไปยืนเหนือ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้ก็จะถือว่าเป็นสัญญาณฝั่งขาบายกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับและนี่ก็คือการสรุปนะครับข่าวสารประเด็นสำคัญทั้งหมดในช่วงบ่ายวันนี้สวัสดีครับ